สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับพราน
สวัสดีค่ะ
สี่หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ดิฉันอาสาสมัครทหารพรานหญิงกิ่งแก้วจินหวาน แล้วก็
ดิฉันสิบตรีหญิงณภวรรณยอดยิ่งค่ะ วันนี้เราสองคนมีข่าวสารที่น่าสนใจของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ มีมากมายหลายกิจกรรมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องถ้ามีหน่วยงานให้ความสำคัญ เข้าพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่นะคะ หมูปุ้ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ทางหน่วยงานนะคะ ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ลงพื้นที่เพื่อพบปะพูดคุยและให้กำลังใจแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะ
ค่ะ
ลงพื้นที่ให้กำลังใจและสอบถามชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค โดยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียน สอบถามชีวิตความเป็นอยู่ และให้กำลังใจประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน สอง ครัวเรือน ดังนี้ หนึ่ง นางวอแมะ โซซาแน อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ผู้ยากไร้ สอง นายมาซาอิ อายุ เก้าสิบสี่ ปี ผู้สูงอายุ พร้อมทั้งมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค และเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในพื้นที่หมู่ที่สอง บ้านไม้แก่น ตำบลเนินงาม อำเภอรามัน จังหวัดยะลา
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ปลื้มปิติแทนคุณตาคุณยายมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ และเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะ โรงเรียนตาดิกาต่างๆนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์อันดีนะคะ ระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้ปกครอง แล้วก็ชาวบ้านนะคะ รวมถึงเยาวชนเองด้วยค่ะ งั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬา และร่วมเดินขบวนพาเหรด ในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในความสัมพันธ์ที่ดีให้กับประชาชน เกิดความรัก ความสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และร่วมเดินขบวนพาเหรด มีการแต่งกายหลากหลายตามประเพณี ตามพหุวัฒนธรรมในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของชุมชน เสริมสร้างความรักความสามัคคี และการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ อำเภอรามัน และอำเภอบันนังสตา
ค่ะ จะเห็นได้ว่าทุกคนนะคะมีความสามารถด้านกีฬาค่ะ แล้วก็มีการกล้าแสดงออก แล้วก็มีความสามัคคีในชุมชนนะคะ น่าสนุกสนานกันมากเลยค่ะ แต่ละคนแต่งกายได้สวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เห็นหน้าตาของทุกคนแล้วนะคะ ดูมีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนจะสนุกสนานกับกิจกรรมเลยค่ะ
ค่ะ การเกิดอุบัติเหตุนะคะ สามารถเกิดได้ทุกเมื่อค่ะ แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ เป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตมากๆนะคะ เรารับชมข่าวต่อไปกันเลยค่ะ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กับนักเรียน เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพ หรือ ซี พี อาร์ ในสภาวะการเผชิญเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหว ตามโครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติตามลำดับขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง และมีความปลอดภัยสูงสุด ณ โรงเรียน บ้านการอ หมู่ที่สาม ตำบลการอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเด็กนักเรียนและก็บุคลากรในโรงเรียนนะคะ ได้รับความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ การช่วยฟื้นคืนชีพ ถ้าเกิดมีเหตุในพื้นที่แล้วก็ที่บ้านของน้องๆนะคะ น้องๆก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ก่อนส่งตัวไปโรงพยาบาลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เมื่อเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ นอกจากเราจะสามารถช่วยเหลือตัวเองแล้ว เรายังสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาคุยเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ยิ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ ที่คอยรักษาความปลอดภัย รักษาความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ยิ่งต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
หมอเดินเท้าห่วงใยสุขภาพกำลังพล ตรวจสุขภาพกำลังพล ให้พร้อมปฏิบัติภารกิจดูแลประชาชน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด จัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้บริการตรวจสุขภาพกำลังพลตามโครงการ หมอเดินเท้าห่วงใยสุขภาพกำลังพล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการให้คำปรึกษาและแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในขั้นต้น ทั้งนี้ยังมีการจ่ายยารักษาโรค ตรวจความดัน และวัดปริมาณน้ำตาลในเลือด โดยมุ่งเน้นกำลังพลที่เป็นอาสาสมัครทหารพราน เป็นอันดับแรก ณ ฐานปฏิบัติการหน่วยขึ้นตรงหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด
เราจะเห็นได้ว่าหน่วยงานของเราให้ความสำคัญกับเจ้าหน้าที่ทหารได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ทหารสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็สามารถออกปฏิบัติงานดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ผู้บังคับบัญชาทุกระดับนะคะ ก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ห่วงใยในเรื่องของสุขภาพของกำลังพลทุกนายค่ะ
ค่ะ สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลประชาชนกันต่อไปค่ะ กับข่าวสุดท้ายเลยค่ะ
มอบอุปกรณ์ช่วยคนพิการรถเข็นผู้ป่วย ตามโครงการการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด มอบอุปกรณ์ช่วยคนพิการรถเข็นผู้ป่วยให้กับนางสาวยามิลาศรีลาลู ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ตามโครงการการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลา ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่สอง บ้านกายอมาตี ตำบลจะกัว อำเภอรามัน จังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะคะ ยังมีภารกิจอีกมากมายนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆอีกเยอะนะคะ ช่วงนี้ ไข้หวัดใหญ่ระบาดนะคะ จะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนป่วยไม่สบายกันเยอะนะคะ อาการของไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็คือมีไข้สูงตัวร้อนหนาวสั่นปวดเมื่อยตามตัววิงเวียนศีรษะอ่อนเพลียไอแห้งนะคะ แล้วก็มีน้ำมูกใสๆคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็ท้องเสียท้องเสียหนักค่ะ เมื่อมีอาการให้รีบไปพบแพทย์ใกล้บ้านนะคะวิธีป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ รักษาร่างกายให้แข็งแรง ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ฉีดวัคซีนให้ไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์ทุกปีนะคะ ด้วยความห่วงใยจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะจากที่เราคุยข่าวกันมานะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ทหารของเรานะคะ พร้อมยืนเคียงข้างประชาชนนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปกป้องดูแลและอยากที่จะให้พื้นที่ของเรานะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
ใช่ค่ะ หยุดความรุนแรง ถ้าเราเจอกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะคะ สร้างความสูญเสีย ความแตกแยกให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะคะทั้งคนพุทธและก็มุสลิมในพื้นที่ค่ะ รวมถึงเป้าหมายอื่นๆนะคะ เช่นเด็กผู้หญิงคนชราพระและก็เจ้าหน้าที่ทหารนะคะ หรือพบเหตุพฤติกรรมหรือสิ่งของต้องสงสัยนะคะ แจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง ค่ะ หรือทางเพจหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจและกดติดตามรายการคุยข่าวกับพราน สี่หนึ่ง เพจหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
หากมีสิ่งดีๆ เราสองคนจะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ